สวัสดีครับมาพบกับ Isuzu d-max 1.9 ตัว L นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2019 ครับ คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ ออกรถอยู่ที่0 บาทได้เลยครับรวมจัดรวมโอนประกันภัยชั้น 1 เรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,200 ครับ 72 งวดหรือว่า 6 ปี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1,900 ซีซีนะครับ เกียร์ธรรมดารถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก สีขาวสวยเงางามรอบคันเลยครับ เป็นรุ่นตัว L นะครับผม ทรงลงล้อหล่อๆครับ แม็ก TE 37 ขอบ 18 ดูเรียบๆแต่ว่าดูหล่อเลยครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า LED แล้วนะครับ LED Projector มีไฟตัดหมอกพร้อมครับ แม็กยางใหม่ๆเลยครับ แม็กใหม่ยางใหม่ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยครับ สภาพพร้อมๆ รถเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์คมากออยู่ครบทุกจุด เพจอยู่ครบน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นรุ่นสเปคแคปเปิดได้นะครับ กระบะหลังก็มีแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีชน ซอกเดิมทุกจุด รางน้ำเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยๆเลยครับ รถไม่เคยมีบรรทุกหนักนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับผม ภายในเดิมๆนะครับ สวยสะอาดเรียบร้อยครับ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำครับ เบาะสวยสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก ภายในใหม่กริบครับ เราฟอกทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เดิมๆโรงงานครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจ ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองครับ กรุงเทพ สนใจเบอร์โทรติดต่อ 061_4432829 ครับ หรือจะทักแชทแอดไลน์มาตามโพสต์ด้านล่างได้เลยนะครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับผม หรือใครสนใจรถคันอื่นๆก็กดดูตามหน้าโปรไฟล์ Facebook YouTube TikTok ได้เลยนะครับ ทางร้านเรามีรถให้เลือกหลายคันครับ ผ่อนราคาไม่แพง ขอบคุณครับ